จะยิงต้องุ้ยขาเนี่ยตัวปุ้ยขาแยกต้องตัวแล้วนเออเออจ็บเจี๊ยงไปเนี่ยไดที่เลยต้ดไเลาซือเบียร์ม้งเพราะว่าไงน้มันเราดไปรครับไปรเลยวับไปรถเลยนัเอ้บสีจะไห้สือรถไปเหายุ่งดีตัวเืต้องับแล้วบสีมนจไป ได้เนไป้วมาเียวฝนเนี่ยตัวจบกันต่อร่วมมือนีันตวตอนนี้ก็ล่างการเกี่ยมใบกุปองทุกทันเนาะการเกียมใบกุปองสิ่งรางวัลเนาะสิ่งโทรซัพท์สิ่ง่องสิ่งของสิ่งหลายอย่างเนาะของเาธอมีทุกรางวัลปีเท่าการเกียม่ลัอย่งไี่มี่อะไรบกมี่นี่บกันดหมอ

หกชม่ิดล่าอีกล่าอีกแม่ล่ะลาลึงรถล่าทึ่งปีไม่ล่าทึงโต๊เดือหนืองเใงานเดียวปัดกุลาอวปีปัดกุลาปีล่าเอาขาขี้แยรการเดันี่นี่

Eh, hatang mah. ท่านเนาะตัอว่ากำลังแก้เกมเนาะทีมฮานเดอร์หลังจากจบการต่อร่วมของมูร์ทิบิทกับกินเขาสามุคีเนาะอ่าสรุปประจำปีเนาะสองพันสี่ตอนนึ่งสองพัสี่ห้าดูสันเนาะนี่คือบรรยากาศอ่าของซีจีเล่าเนาะมีมาส่วนมาส์มาเต็มแม็กเนี่ือว่าเต็มบัฒกรรการเนาะมีรายปรส่วนดียังพาภารกิจดีในของขวานะไรบ้างของวันมาตัว จัดไปจ oh well, ัดไปอาหา้ปสกล่ารับทุก่นใรอยากเป็นประไขอประเทศเขาเลยว่าไปาจว่า่นน่ะอ่าจัดเรื่ออาหอาหารไปบรรยากาศนี่แเรแซบซ่ปิดจ้ารขามครับททน อาหารบางกระุงถ้ามีมาตตกี่ตัวเต็มเลยเตมงานเับนาะคกาสกุลีดราม่านี่แมนแท้มุมันนังเลยตาต่ว่าผู้นำผู้ฆ่าภากิจกวาหลายคนนดี่กันตัว่ามุยมันนังเลยเต็มเลยข่าพัดแรงเยอนตุ่นันนเ นี่เป็นบรรยากาศของพาคสู่รับจัดไปต่อเนื่องอันนี้มันงานเอากระรังจับสลากแล้ว่าเนาะสลองประทับปีใหม่จัดทีที่สำนักงานของ เราพี่แฟนเงปันสบัติมาหางาแมนผู้นี้เลยงานนี้มานนีขาก็เียมือกไปงานทาน้มเงาซารีมเป็นลอนมอหนึ่งเานทานุมเงาซารี้โอ้ยทักกตินอนได้ทั้งจอก็ไปทานขันค่ำที่สานแท้ ได้ดีแล้วเอาเก้าอี้ไม่พ้นนั่งเลยพันเยอาไปวัียเ่ิเอาไม่อีกมาเอาหยิบ 好的，好的 <laughs>，<laughs>

เมื่อคุณข้ามขันเลือตอนไปคุณจะข้ามเนื้อมุ่งบังคะฮะไล่ใดไหลไปเรื่อยๆนะครับไล่ใดเขาสุมขึ้นเรื่อยๆแล้วม้วนนี่อาจจะ่มีคุนค้าหลากหลายนะครับอาจถึมีคุกค่าหลายเพราะว่าด้วยน้ำคิดน้ำใจของม้ัตว์ปสกุ่าเนื่องจากววามสำคัญและองค์ความสำคัญของพี่น้องหรือว่าท้วันทังเป็นของโชคดีเป็นของับีไม่ พี่น้องสามหรถดูแาคณะกรรมการตาเที่เขาร่วมเลยนะครับเป็นมีลม่นคงไาชีพก็แม่ชอมืองจะหรือว่าเป็นคนวปีใหม่้รัแดี่อนี้ขอนันนซี่อรั่นขอนะ่รครับาครับนยากบอกรานขรรรรเออ่ย่าเขาเชื่พี่น้องเาสร็จแบบรอมนะเอ้า ผู้ดหลืมาจับก่อนเอาเจสุมสักเจสุมแล้วจะได้อันนาเะยมนาเจสุนจับไจ้มันครับใส่เราุ้จับลวมันลาที่อวันมาจับละวมันเมื่อก็นำเียวตัวเองาจับพี่หัวย่กก่มากนนี่พ่อมาบมาเอาสองขวดยืนข้างเดีวบ้างหมไดแดดจะรีดนะเพราะแดดมืด

Ya <laughs>

ทีใครคนเดกคป็น่ป้าคุณจำนจะเป็นผู้ใดหน่อเดี่ยวหรออาสว่างจับสลากทุกท่านเนาะเาข้างบนไหวไสสมอลเลยตอนนี้จับสลากกันยาดรางวัลโอยรวัะไีับปันรงวลเป็นดไส้ซี่คุณา

การในการร้องเพลงมามากมายได้ละวันเยอะแยะบุคคลท่านนี้เสียงท่านไพร้รนเจาใจเฉพาะท่านท่านนึไอาจารย์ขันชงนุนตะใสด เยาบลังอรยาบลังอไรนี่นี่ว่คนโดน่มนี่ยังดนว่เนี่ยยัง้นอีอ้อยมานุ่นสตาใม่ัวเพรัเบพคีนยเมื่อรนหอกจากกระเป๋าในเท่ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเขาจะเป็นกาแฟวอหรือว่าเป็นปุ๋ยวอหรือว่าเป็นทุกๆอย่างที่ว่าของเฮามี้นะพอเขาใส่ร้ายเขาใส่ร้ายปุ๊บแล้ววันนี้ก็คือเงินเข้าหันโบวนานเข้าหันท้าคบริษัทคิดแบ่งหม่เขาเลยนี่คือตัวที่ขาดคนเก่าลายคือปัานี้เนาะแล้วก็มันจีออกมาอีกเลยไปขายอีหยังจังได่นี่ก็อ๋อ้ดีกันขายกัตันขายอีหยังหกสิบตันมาโัวหกสิบตันในนิสิต กราเาตัวนะี้เป็นแค่ทีมิบอนี่โอ้โหสีันกจอะอันนี้รอสี่วันเลี้ยงอีกเลี้ยอีกอีกน่าไนอีกสามสีวันจะออกมาอีนามสกออันนอีตัวนี้มึงได้บกินี่มึงได้มึงนนบกิกต่าาตาหากเลยเออเี่ตาหากเลยำไมมัจากูเจ้าแดก็มีบอหายะบอลายร้าีประมาณยังมีอีกอ่คอนข้างได้ ้อกแง่ดีไหมถึงว่าไปพาดเขาลงมมาอ่อีกบ่ตาตัวนี้ตัวนี้ฮะนี่กะมีส่วนเนาะไปเาส่วนไปไปสาระในตัข้าขึ้นเลยขึ้นเลยนะเพราะว่ากะมีไฮหลายเนาะหลายหลายตัวนี้เป็นแค่เงินทีว่าคะแนนออกมาได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าแต้วทีว่าไท้โอกาสเลยครับ ที away, anyway, like, ่ให้ถามเก่าเลยขาว่ันในจุ้นี้่อนเลเลยเฮแล้วก็สมก็สำเร็จไปเลคขึนอยู่ดีเพาท่านเลลอยนะว่าใครึ่งนเงแหละตอนนี้แต่วาสิไปงามเพียรมันถึงลอยแล้วกเกินลมที่ชิบแต่แปกที่แก่เถืมอนลขามันมันีไไหมอันก็ถามว่าไม่ดว่าอีกไ็ดที่เถามว่าสซอยขาหนังขา ผู้ใดเนี่ยสีกรมรถม้าตีขับรถเก่านี่ยไป้ำบ่อไน้ำ้น้ำบ่อไ้ำบ่อ้ำน่ออ่อไปน้น้่อไปน้น้่ออ้ำบ่อ้ำบน้่อไปน้่อน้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 ่อไปน้ำบน้ออ่อไปน้่อน้่อไ่อไปน้ำน้่อน้่อไปน่อน้่อน้ำบ่น้ำ เีนาก็ไามาจับแล้วมาดกันาเ่อเดียว่าทานใดเนเนี่ยเนี่ยาบัด้มาอาจัแ้อ้มาแกแล้ว่นีุมาแ่นไม่่อเาองชอเอาปเอะเอาาเอนึ่งแทาอี้อยเลยอว่ามี็อมันมีช็อตมาเลยเดเียเอยมแล้วมันนี่มาัดเรายงตจอตด่อจอ

เออป้าพบอกก่อนนก่องโอเคแล้ววะโอเคแล้ววะมีก็พร้อมล้วะหนึ่งสองามเฮ้ยมารเป็นน่าากนเ่องอต่่่อันจับหเรามากอดผู้นี่ có giá <laughs>